ฮะ มึงเอาดิสัยสัตว์เดรัจฉานที่ไหนมาญาติพี่น้องจะทำกันนอกจากสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่มนุษย์มันไม่ใช่คน
ไม่ได้ทำมันไม่ได้ทำ
ฮะ หุบปากมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้เฮีย
อ่ะ
พ่อเราพ่อเราอย่าลืมตัวสิ
กูอยากจะรู้มั้ย ตีมึงน่ะมันตีโง่ตีควาย อึดเหลือเกินมึงลุกมานี่เลย มึงลุกมานี่กูอยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องหัวมึงเนี่ยมันเสียอะไร
พ่อ แกจะทำไมมันมันกำลังไม่สบายเออ
ฮะ
พ่อ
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 ไอ้บอล
เอาเหอะ
เอ
พ่อ
้ย เฮ้ย ให้เขาเกลียดเฉพาะลิเกเหอะอย่าให้คนดูเกลียดกันด้วยเลย คนใจร้ายคนใจดำ ทำคนไม่มีทางสู้
ช่วยเหลือมันเจ้
ไอ้พรเป็นไงมั่ง ไอ้บันไลไส้โดนตีแป๊บเดียวไส้แตกยาวเป็นคืบเลย ไอ้พรตึกตึก
ไอ้ช่วยมัน
เห็นเพื่อนไม่รอดจะถอดสร้อย โอ๊ย พ่อตีผมไหมเนี่ย
มึงจะถอดสร้อยเฮียอะไรให้ช่วยเหลือมัน
สร้อยมันสวย
เออ
พ่อไอ้พรสลบไปแล้ว
สลบเลยใช่ไหม
ใช่
มึงไปเอาน้ำมาเลย
เอาน้ำมา
ไปเอามา
เอามาไหมพ่อ
เออหนามาเลย ดาน
แกจะทำอะไรมันพรลุก
โดนตีแค่นี้น่ะ
พร
อ๋อซอทำเป็นใจสอสลบโธ
มันไม่สบายอยู่พ่อ
่ เรื่องของมัน
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วพ่อ
สาดหน้าลูก
สาดหน้าหน้าไหนอะ
หน้าเนี้ยลูกหน้าเนี้ย
หน้าไหน
หน้าเนี้ย
สาดแล้วพ่อ
โอ้ โอ้ไอ้หนู
ครับพ่อ
โอ้นี่มึงเอาอะไรใส่มาได้ลูกคนนี้
เกลือพ่อ
มึงใส่มาทำไม
มันจะได้แสบไง
โอ้แสบแสบแสบโอ้ยแม่แม่จ๋ายายจ๋า
แสบ เอาไงพ่อ
โอ้ยโอ้ยอะไรมาเช็ดเช็ดตาเช็ดตาหน่อยลูกโอ
พาพาคุณหนู้พาคุณหนูที่ไหน
ยแม่จ๋ายายจ๋า
เอาผ้ามาเช็ดเร็ว
พาคุณหนู
โอ้ยวันนี้ตาทางจะเจ็บทั้งคืนโอ้
ไปผ้ามาเช็ด
พ่อพ่อผ้ามาแล้ว
ขอบใจขอบใจลูก ชื่นใจ มึงนี่มันเลวจริงๆมึงเป็นลูกกูแท้ๆมึงเคยคิดจะช่วยกูบ้างไหมมึงดูมัน มันยังมีน้ำใจ เอาผ้ามาให้กู
หนูไม่ได้ใส่ผ้ามา
มึงนี่ ว้ายคุณปลาช่วย
ครับพ่อ
มึงเอาอะไรมาให้กู
ถุงเท้า
อ้าว
ผ้ามันหาไม่ได้เอาถุงเท้าไปก่อน
เลยมึงไปสาดหน้า
ก็สาดหน้านี้ไง
หน้าหมัน
เอาหนูไม่รู้อ่ะ
กูเองมา
ไอพรลุกไอพรวิ่ง
พร
ลุก
เร็วเร็ว
ไอพรลุกวิ่ง ไอพรวิ่ง
พรเว้ยเฮ้ย
พ่อ
นานนาน
สมพร สมพรลูกแม่ เจ็ มากไหมลูก
มันสลบเลยแม่เจ็บยังไงไม่เจ็บยังไงแล้วมันสลบไปแล้วน่าโดนตีอะ
สารศักดิ์ สมพรมาทำอะไรผิด ทำไมถึงได้ตีมันแบบนี้ ถ้าหากว่าจะดุด่าว่าตี ก็ทำเหมือนคนก็ทำกัน ทำไมทำมันสัตว์กันแบบ
เรื่องของกู
ลืมสัญญาที่เคยให้กับฉันไว้แล้วเลยไง
เรื่องของกู
ถ้าหากว่าจะทำ ก็ทำเหมือนคน ทำไมตีมันมันกลัวมันก้อยขนาดนี้
อ๋อดูดู
เรื่องของกู
แหม
เล่นกล้องเนาะ
ไอ้ชั่ว
เรื่องกู
ไอ้เลว
โอ้เรื่องกู
ไอ้เฮีย
ฮ่าฮ่าเรื่องของกู
เย้ สะใจเว้ย
ด่าใคร
ด่ามึงไง
แม่
เฮ้ยพ่อ
พ่อ
โอ้โหแกทำอะไรเนี่ย
พ่ออย่าทำแม่
พ่อ
เฮ้ย
อยู่เฉยๆนะ
แม่จะพ่อ
ฮะ
พ่อ
แกเป็นมนุษย์อยู่เปล่าวะเนี่ย
เอออย่าพ่อ
ด่าเหรอ
พ่อ ขอร้องนะพ่อ พ่อ โอ้
พ่ออย่าตีแม่
ไอ้บันไลไส้เลย เรื่องของกู
กูไม่กล้าจะทำอะไรแล้วพ่อ กูอยากรู้นัก
ว่า
อีตอนย่ากูแพ้ท้องนะกินแกงเหี้ยเข้าไปไงก็ไม่รู้
ใครด่าผมเมื่อกี้
เขาด่ามึงเขาด่ามึงทุกคนเนี่ย
พวก เหรอ ขอร้องนะ วันนี้พวกแกไม่ตบรางวัลผมเลยไม่มีบุญคุณกับผมนะ
อือ
ระวังตัวด้วย
นี่นี่นี่ บอกแล้วว่าให้โดนแค่ส้นตีนลิเกอย่าโดนส้นตีนคนดูเลยพ่อมันเจ็บ
สมพรมาทำอะไรผิด
ฉันก็ไม่อยากตบตีมันหรอกนะ แต่มันกำลังจะเอาสมพิษน้องมันเป็นเมีย ดีนะฉันออกมาเจอ ไอ้สมภพมันเจอเข้า ไม่อย่างนั้นละบ้านเราเนี่ยอับอายขายขี้หน้าเขาหมดอับปีจังไรพี่น้องได้กัน
จริงเหรอลูกสมพร
ไม่จริงจ้ะแม่พ่อไม่ได้ทำจ้ะ
สมพรมันไม่ได้ทำที่พี่
เอาอย่างนี้กันแล้วกัน เมื่อไม่ได้ทำฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร เธอออกมาเนี่ยเธอทำอะไรอยู่
ฉันทำกับข้าวอยู่ในครัวจ้ะ
เสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จ
โอ้โหไปเข้าไปตำกับข้าวให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะลูกๆเต่าๆจะได้กินข้าวมันสายป่านนี้เดี๋ยวมันก็หิวลุกๆไป
พี่สรศักดิ์
จ๋า
ฉันเข้าไปทำกับข้าวในครัวก็ได้ แต่พี่สัญญากับฉันได้ไหม
ว่า
พี่อย่าตี อย่าทำสมพรมันอีกนะจ๊ะ
อะไรกันน่ะ อยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียกันมา เธอยังไม่ไว้ใจพี่อีกหรือ
กูจะอดไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
พี่รับปากก็แล้วกัน
จ้ะ
จ้า
รับปากฉันแล้วนะ
เออ
สมพร
แม่
สมพรรักแม่ไหมลูก
รักจ้ะแม่
ถ้าสมพรรักแม่ สมพรจะทำให้พ่อเขาโมโหนะลูก
แม่อยู่กับพรนะจ๊ะแม่
ลูกของแม่จะได้ไม่เจ็บตัว
แม่อยู่กับพรก่อนนะแม่
แม่ไปทำกับข้าวก่อนนะลูกนะ พ่อเขาให้สัญญากับแม่แล้วว่าเขาจะไม่ทำอะไรลูกอีก
แม่
นะลูกนะ
แม่อย่าเข้าไปเลยมันไม่ไม่ไม่รับคำสัญญาแล้วไอเนี่ยไม่ถือสัตว์แล้ว
ลูกพูดอะไรนะลูก
พ่อไม่ไม่พ่อ
พรไว้นะจ๊ะพ่อ
แม่มึงรักกันกันมากใช่ไหม ถ้าเอามึงขึ้นขึ้นหิ้งบูชากราบเช้ากราบเย็น ทำได้แม่มึงทำแล้ว แต่ไม่ใช่กู ฟังให้ดีนะ รีบเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านกูสมพรไอ้ชุยไอ้แชร์มึงทั้งสามคน
อ้าวพ่อ
ครับพ่อ
เดี๋ยวกูจะเข้าไปกินน้ำถ้ากูออกมายังเห็นมึงอยู่ในบริเวณบ้านกู
ไม่พ่อ
มึงตายไป
ไม่พ่อ
ไป
พ่อ
พ่อ
แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหน
เรื่องของมึง
พ่อ
และด้วยความโกรธความเกลียดของสรศักดิ์
ไปเนี่ย
เพราะสมพรเป็นสายเลือดของขุนรุ่ง นายที่สุดตัดสินใจไล่